สวัสดีค่ะ ขอคืนดีขอคืนดี ตังมาให้เอาตังมาให้เอาโชคลาภมาให้ ขอคืนดีขอปรองดองปรองดอง เฮ้ หนึ่ง อาจจะเป็นคนละคน ถ้าไม่ใช่คนนู้นนะ ก็เป็น คนใหม่ มาขอเป็นแฟน มาขอแต่งงาน หนึ่งนะหรือถ้าเป็นคนเก่านะ ก็คือมาขอคืนดีแล้วก็ เอาเงินเอาทองมาให้ ไม่เป็นไร คลิกง่ายๆถามพี่ไพ่ คนเก่าใช่ไหมคะ เดี๋ยวท่านก็บอกเอง <laughs> โอม โชคชะตาคนของโชคชะตา อันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงใช่ไหม เกิดการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลง โอ้ยเราว่าคนใหม่อ่ะไม่ใช่คนเก่าอ่ะคนใหม่ เนี่ยคนเก่าคือที่ เราว่าคนใหม่เนื้อคู่เลยนะ เนื้อคู่เนื้อคู่ เป็นคนของ โชคชะตา อาจเจอกันโดยบังเอิญ มาขอเป็นแฟนหรือมาขอแต่งงาน เฮ้ย เป็นไปได้ทั้งสองอ่ะ เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่เนื้อคู่ ใช่ไหม ถ้าขึ้นแบบนี้นะก็หยุดแล้วแต่ต้องดูตำแหน่งเลยเด้อจ้ะ เฮ้ยขอแต่งงานเฮ้ย ดูดิ เทพบุตร ขี่ม้าขาว ขอแต่งงาน เกิดการเปลี่ยนแปลง เอาเลยนะเอาผัวใหม่เลยใครไม่รู้นะ เฮ้ย ถ้าใครมีผัวแล้วไม่เกี่ยวนะ แต่พอคนที่ไม่มีผัวนะจ๊ะ ไม่ใช่ดูอยู่กับผัว พี่อย่ามาเตะการคอหนูเด้อ ในเรื่องในไพ่ค่ะ ใส่เสื้อเกราะมาด้วย เมื่อกี้เราถามแล้วคนเดิมเหรอ ปรับความเข้าใจปรับ คนใหม่ คนใหม่คนเก่าวะ เกิดการเปลี่ยนแปลงของโชคชะตา คนใหม่ ไม่ใช่คนเก่าแล้วคนใหม่ คนนี้แอบดูนานแล้ว คนใหม่คนใหม่ ก็ ถ้วยนี่ก็ ความรักโอ้โหถ้าแต่งงานนะ ท้องเลยนะเนี่ย เพราะผู้ชายอยากแบบอยากมีลูกอ่ะคนนี้เขาอยากมีลูก เขาอยากมีลูกมากเลยนะเนี่ย ก็ไม่เป็นถ้วยไงเห็นไหมเนี่ยอันนี้ก็ถ้วยเห็นไหมเอาถ้วยมาให้ อันนี้ก็ถ้วยนั่นแหละ อันนี้ก็ เห็นไหม กงล้อโชคชะตา กลมๆอ่ะ ถ้วยก็เติมเต็ม โอ้โห เต็ม นะท้องเลยแหละถ้าแต่งปุ๊บท้องเลยนะ จริงๆไม่ได้โกหกท้องจริงๆก็เป็นนั่นแหละคนของโชคชะตา เนื้อคู่เขานะ คู่แท้ ดวงใครไม่รู้นะ I don't know แต่ไม่ใช่ดวงคนที่มีผัวอยู่นะจ๊ะแล้วก็ที่ดูอยู่กับผัวอยู่บ่แม่นของเจ้าเด้อ เดี๋ยวผัวเจ้าสิมาเตะกลางคอก้อย ขอบคุณค่ะ